สวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำไม้เต็ง อยู่ที่ จังหวัดราชบุรี วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ช่วงเย็น น้ำใสนะครับ เจ้าหมานอนสบายเลย ก็จะมีคนนะครับมา มาเที่ยวกันเยอะนะครับ อ่า เก็บบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่างเก็บน้ำไม้เต็ง นี่ก็มาเที่ยวเป็นครอบครัวครับ นอนในรถกันเลย นั่นก็ ตกปลา <coughs> นี่ก็นั่งกินไอติม นี่มาเป็นครอบครัว นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ ลอยกระทงนะครับ จะมีไฟมาประดับ <coughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ น้ำก็สะอาดนะครับ เล่นน้ำก็ได้ แต่พยายามอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ นี่ครับความใสของน้ำ <coughs>